豁然开朗 แสงที่ผ่าเข้ามาในหัวใจ มีบางช่วงของชีวิตที่เรายืนงงอยู่กลางทาง เหมือนไม่รู้จะเดินไปทางไหน คำตอบก็ไม่มี แรงบันดาลใจก็ไม่มา แต่ทันทีที่ความคิดเปิดออก เหมือนประตูถูกผลัก เหมือนห้องมืดที่มีคนเปิดหน้าต่าง เราจะรู้สึกเหมือนอากาศไหลเข้าปอดเต็มๆ โล่ง โปร่ง เบา จนต้องเผลออุทานว่า อ๋อ แบบนี้นี่เอง ช่วงวินาทีที่ความเข้าใจสว่างวาบ อาจเกิดหลังผ่านความสับสนยาวนาน แต่เมื่อมาถึงมันเปลี่ยนทุกอย่าง งานที่ติดขัดก็เดินหน้า ปัญหาที่ค้างคาก็คลี่ออก และหัวใจที่หนักก็เบาขึ้นทันที อย่าหยุดแค่เพราะวันนี้ยังมืดมน จงก้าวต่อไปอีกนิด เพราะบางครั้งแสงสว่างก็อยู่หลังเงาเพียงก้าวเดียว 豁然开朗 เมื่อความคิดเปิดออก โลกทั้งใบก็เปลี่ยนสี